ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็ขอความสันติสุขจงมีแด่พวกเราทุกๆท่านนะครับ ผมนายดุลยรัตน์ บูยูโสะนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่เจ็ดจังหวัดสงขลานะครับในนามของพรรคประชาชาติ ปัจจุบันนะครับผม ดำรงตำแหน่งอยู่ก็คือเป็นผู้บริหารของโรงเรียนมิฟตาฮุดดีนบ้านพลีใต้ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็งานด้านภาคประชาสังคมก็คือเป็นประธานคณะขับเคลื่อนการพูดคุยสันติสุขระดับพื้นที่ นะครับ สาเหตุที่ตัดสินใจ รับปากทางพรรคประชาชาติในการลงรับสมัครในครั้งนี้เนื่องจากว่าจาก ที่ผ่านมาในเรื่องการขับเคลื่อนทางด้านการศึกษาหรือว่างานของการสร้างสันติสุขภายในพื้นที่เนี่ยเราทำในภาคประชาสังคมทำในองค์กรเล็กๆมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในระดับชาติได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยได้คุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่บรรดานักการเมืองให้สะท้อนผลในส่วนของเรื่องที่เรามีประสบการณ์อยู่ในในการทำงานภาคประชาสังคมที่พยายามสร้างสรรค์สันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับมันก็ยังไปไม่ถึงไหนกันนะครับเนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้ต้องแก้ด้วยระบบรัฐสภาหรือว่าแก้ด้วยการออกกฎหมายออกพระราชบัญญัติต่างๆซึ่งเป็นอำนาจของนิติบัญญัตินะครับวันนี้ก็เมื่อมีโอกาสแล้วนะครับภาคประชาสังคมก็พยายามที่จะหาตัวแทนเข้ามาอยู่ในจุดๆนี้แต่บังเอิญว่าผมมี background ที่ดีก็เนื่องจากว่า ระยะเวลาในห้วงที่ผ่านมาประมาณสิบสี่ปีผมเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีอยู่นะครับที่เทศบาลตำบลนาทวีนอกเลยมีความรู้บ้างในการที่จะทำงานด้านด้านการเมืองนะครับมีคนรู้จักพอสมควรในส่วนของในพื้นที่อำเภอนาทวีแล้วก็มาทำงานด้านภาคประชาสังคมก็มีคนรู้จักพอสมควรในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับและด้วยบุคลิกเป็นคนที่สามารถเข้าได้กับทุกๆฝ่ายนะครับคนพุทธก็ไม่ต่อต้านผมนะครับคนมุสลิมก็ถือว่าผมเป็นพี่น้องเพราะว่ามีการลิมอเดียวกันมันเลยทำให้ผมนี่เป็นคนที่เดินง่ายหน่อยทางพรรคก็เลยเห็นเล็งเห็นในในส่วนต่างๆนี้นะครับแต่ส่วนที่ตัดสินใจร่วมกับพรรคประชาชาติเนื่องจากผมมั่นใจว่าพรรคเป็นสีขาวไม่เทาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งทั้งหัวหน้าพรรคทั้งที่ปรึกษาพรรคหรือว่าคนในพรรคเรื่องธุรกิจเทาๆนะผมไม่เคยได้ข่าวในเรื่องเหล่านี้นะครับก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อเราต้องการทำการเมืองสีขาวเนี่ย เราก็ต้องอยู่ที่บ้านหลังสีขาวที่สามารถสานต่อแนวคิดเราได้นะครับในส่วนของ จะผลออกมาอย่างไรก็ยอมรับในการตัดสินของพี่น้องประชาชนและก็คำตัดคำตัดสินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องเขตเลือกตั้งที่เจ็ดจังหวัดสงขลานะครับอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยและตำบลลำไพรของอำเภอเทพาขอบคุณครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์